มาแล้วค่ะ สวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารคันนี้กับ Toyota Camry สองจุดห้า ได้เป็นตัวไฮบริดเลยคันนี้บอกเลยนะ ระบบไฮบริดเหลืออยู่ครึ่งทาง สภาพว้าวมากๆ สีดำดุดันสวยๆ แบบนี้ ใครมองหารถสวยสภาพดี ออปชั่นมาครบ ออปชั่นมาเต็ม โครงสร้างแท้แน่นอนเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักและจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย อยากได้รถเกรด A ค่ะ ฟรีดาวน์ยอดจัดได้ล้นผ่อนเริ่มต้น ในเรทฟรีดาวน์เพียงประมาณ หมื่นห้าพัน บาทต้องรีบทักเลยคันนี้นะคะ มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นกับระบบแบบนี้กับโครงสร้างแบบนี้ แล้วก็กับรถสวยๆแบบนี้ที่สามารถฟรีดาวน์ยอดจัดล้นบัตรประชาชนใบเดียวรับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวันได้ ใครมองหารถสวยๆ ราคาลงมาจากป้ายแดงมากกว่าครึ่งต้องรีบจัดเลยค่ะคันนี้ สองจุดห้า ตัวไฮบริดด้วยได้ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟังก์ชันออปชั่นบอกเลยภายในคุมโทนสีดำมีซันรูฟมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้พร้อมด้วยนะคะ ข้างในนะระบบแบบว้าวมากๆค่ะ ทุกอย่างปรับไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ คอนโซลคอนโซลสะอาดมากมายเลยนี่ บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นมาเต็มมีทุกปุ่มมีทุกโหมดนะคะพวงมาลัยสามก้านมัลติฟังก์ชันเบาะปรับไฟฟ้าคู่ค่ะ เกียร์ออโต้มาจากโรงงานค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถสวยสภาพดีสไตล์หรูผู้บริหารภายนอกภายในสวยมากๆแบบนี้แอร์ด้านหลังนะคะ แยกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มีปุ่ม control นะคะ ตัวกลางนะคะ ตรงกลางระหว่างผู้โดยสารด้วยนะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้ใครอยากได้รถสวยสไตล์หรูผู้บริหารอยากได้รถว้าวๆอยากได้รถที่ออกง่ายๆ เงื่อนไขง่ายๆ ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแล้วอยากได้ Toyota Camry ตัวระบบไฮบริดไม่เพียงใช้งานไม่ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น รีบทักเข้ามาได้เลยปี สองพันสิบเก้า อีกต่างหากราคาดีอีกต่างหากฟรีดาวน์ได้ด้วย ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างทักแชท add ไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือติดต่อโทรได้เลย ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงเรียนเชิญที่เพชรยนต์แล้วติดต่อหาเซลอิ๋วดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถพรีเมียมมือสองค่ะ วันนี้เจอเจอรถสวยอีกหนึ่งคันค่ะกับ Toyota Camry ตัวไฮบริดนะ คันนี้สัญลักษณ์โลโก้มีสีฟ้าปนมาแบบนี้ต้องบอกเลยว่าคือ สองจุดห้า ตัวไฮบริดได้ปี สองพันสิบเก้า ออปชั่นมาเต็มคันนี้ อยากได้รถหรูๆอยากได้รถสไตล์ผู้บริหารโครงสร้างเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเป็นรถเกรด A ต้องที่นี่เลยกับบริษัทเพชรยนต์ ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้ตลอดเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้ติดต่อทักแชทและ add ไลน์ได้เลย แค่เซฟเบอร์ลงในเครื่องนะคะ เบอร์นี้นะคะสามารถ มีไลน์แล้วก็ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ค่ะมานำเสนอรถอีกหนึ่งคันค่ะเพื่อเป็นทางเลือกใครต้องการรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรายได้ขอ สามหมื่น ขึ้นซื้อท่านเดียวจบเลยนะคะไม่ต้องมีคนค้ำไม่มีปัญหาแบ็คลิสบูโรทักเข้ามาได้เลยออกได้ทุกอาชีพไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนสำหรับวันนี้อิ๋วจะมาพาชมในส่วนของรายละเอียดของตัวรถกันนะคะว่ารถที่เนี่ยสวยแค่ไหนวันนี้นะคะสีดำดุดันออปชั่นมาเต็มแบบนี้เริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยดีกว่าสีดำดำเงาเงาแบบนี้บอกเลยนะนี่ว้าวมากๆเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างที่จะดีค่ะรถที่นี่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นรถของอ่ารถหน่วยงานนะคะมีการปลดระวางขึ้นมานะคะรถจะมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะทางหน่วยงานจะมีการ ปลดระวางแล้วข้อดีของรถหน่วยงานคืออะไรมีการเข้าศูนย์เช็คระยะทุกระยะเพราะฉะนั้นสบายใจได้รถที่นี่ไม่มีชนหนักมาแน่นอนพลิกคว่ำไม่มีแล้วก็เล่มชำรุดสูญหายจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะส่วนเหลี่ยมสีนะคะตัวโคเอ่อเหลี่ยมสีนะคะคมชัดเลยไม่มีรอยลักยิ้มนะสีดำแบบเงามากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะนี่เป็นระบบแบบ แอล อี ดี ค่ะ Full แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยคือหลอดลูกแก้วนะคะแล้วก็ตัวโคมนะคะตัวเบ้าตัวไฟนะคะไม่มีคราบเหลืองไม่มีไอน้ำไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะคันนี้ค่อนข้างที่จะเดิมมากๆนะถือว่าเดิมมากๆเลยเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงค่ะไม่มีการปรับไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนเดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของเครื่องยนต์ต่อไปนี่กระจังหน้านะคะโลโก้แท้ๆเลยนะคะออกมาจากโตโยต้าออกมาจากศูนย์แน่นอนออกมาจากโรงงานแน่นอนไม่มียกไม่มีเปลี่ยนกระจังหน้าด้านล่างนะคะสีเทานะคะนี่เห็นไหมตัวไฟเบอร์ค่ะปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยโคตรสวยคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกค่ะ อ่าเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วนะคันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้แบบสวยเลยนะคะเหลี่ยมสีคม รอบคันเลยถือว่าโอเคเลยคันนี้เซ็นเซอร์นะคะสามร้อยหกสิบองศาเซ็นเซอร์รอบคันระบบความปลอดภัยแบบมีมาเต็มเลยนะคะรถสไตล์หรูรถผู้บริหารราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้บอกเลยว่าสองล้านแน่นอนนะคะอ่ากว่าจะจบสัญญานะสองล้านแน่นอนคันนี้แล้วก็มาอยู่กับเราเพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทดอกเบี้ยเริ่มต้นในเรทฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในเรทดอกเบี้ยนะคะผ่อนสี่สิบแปดงวดได้เลยคันนี้เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยอยากได้รถหรูอยากได้รถฟรีดาวน์พี่ต้องรีบจัดเลยถ้าเข้ามาก็ได้ค่ะหรือติดต่อเข้ามาได้เลยมาชมรถมาทดสอบทดสอบทดลองขับได้เลยใครอยู่ละแวกใกล้เคียงค่ะมีนบุรีนะมาที่บริษัทเพชรยนต์ติดต่อหาเซลล์อิ๋วค่ะทักเข้ามาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนี่พี่ดูให้ดูตรงนี้ในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวล้อค่ะแม็กแท้แม็กอลอยลายนี้มาจากโรงงานแม็กเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวยางนะคะได้ยางขอบสิบเจ็ดนะคะนี่ ได้ยางขอบสิบเจ็ดค่ะถือว่าโอเคถือว่าว้าวมากๆนะแล้วก็ได้ยางปีสองพันยี่สิบสี่ด้วย ได้ยางใหม่จัดมาเลยค่ะคันนี้ใช้งานเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแล้วก็ระบบความปลอดภัยพี่ไม่ต้องห่วงนะคะกุญแจเป็นแบบ smart keyless ด้านบนนี่เห็นไหมคะอ่ามีหลังคาซันรูฟมาให้แล้วค่ะนะคะอ่าส่วนกระจกนะคะกระจกปรับไฟฟ้าค่ะแล้วก็มีในส่วนของ ไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยนี่โลโก้นะคะตัวหนังสือตัวอักษรอยู่ครบค่ะสัญลักษณ์ไฮบริดเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคันนี้มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่าก่อนที่จะเข้าไปนะคะในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างค่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบหัวน็อตไม่มีขยับเลยแล้วก็ในส่วนของประตูแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโลโก้โตโยต้านะคะไม่มียกไม่มีเปลี่ยนมีระบบกันหนีบเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยติดฟิล์มมาให้รอบคันค่ะฟิล์มเจ้าของเดิมจัดมาให้แล้วค่ะกับตัวฟิล์มแพงของเราเลยนะคะได้ฟิล์มลามิน่าด้วย ด้านในค่ะตามสไตล์เลยหรูๆแบบนี้ค่ะโอ้โหนึกว่ายานอวกาศนะแบบข้างในเข้าไปแบบเงียบมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว อ่าวางแก้วน้ำลำโพงนะคะปรับเบาะนะคะ เบาะที่หนึ่งเบาะที่สองนะคะเซตนี่นะคะปรับไฟฟ้าทุกอย่างอยู่ในมือเราแล้วเสา เอ ค่ะ หัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะสีเดียวสีเดิมสีเดียวนะคะมีสครับเพจมาจากโรงงานให้นะคะตรงรุ่นตรงสเปคแคมรี่แน่นอน เสาตรงกลางค่ะหัวน็อตไม่ขยับสีเดียวกับตัวรถค่ะทุกอย่างสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบแล้วก็ในส่วนของซิลิโคนดึงแน่นๆแบบนี้นั่นคือไม่มีพลิกคว่ำนะคะไม่มีทำสีถอดทำสีมาแน่นอนคันนี้หลังคาปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องการมาชมรถมาได้เลยนะคะนี่คอนโซลด้านในค่ะสะอาดมากนะคะด้านบนนะคะตัวไฟเป็นแสงสีขาวแล้วนะคะอ่าพลาสติกยังไม่มีการแกะเลยนะคะแล้วก็ตัวซันรูฟใช้ได้ปกติเลยนี่สวยมากๆนะคะด้านบนนะคะสะอาดมากๆด้านหลัง ตัวเบาะนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะปรับไฟฟ้าคู่เลยนะคะปรับเอนนะคะแล้วก็ตัวเบาะนี่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแอร์แอร์แบ็กให้นะคะเหมือนแอร์แบบเขาเรียกว่า cool อ่า cool ให้อ่านั่งรถไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแบบระบายอากาศให้นะจ๊ะ สวยมากนะคะหน้าจอนะคะในส่วนของตัวหน้าจอนะคะหน้าจอเป็นระบบ touch screen มีกล้องถอยหลังมาจากโรงงานให้เราเรียบร้อยค่ะมี Apple CarPlay นะคะตัวอ่าเกียร์นะคะเกียร์อัตโนมัติเนาะมาจากโรงงานตัวเบรกค่ะเบรกปรับมือนะคะเบรกไฟฟ้าอ่าอันนี้มีปุ่มเบรกโฮให้ด้วยค่ะปรับโหมดนะคะเป็น อี วี เป็น Eco นะคะเป็น normal หรือเป็น Sport เนี่ยแล้วแต่เลยตามชอบตามใจนะคะสามารถปรับเปลี่ยนได้แก้วน้ำตรงนี้หรูมากเลยนะมีลายไม้แบบแล้วก็นี่สวยมากๆพวงมาลัยสามก้าน multifunction คันนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศาชาร์จไฟนะคะไม่ต้องห่วงได้ครบเลยดูแลทุกอย่างนะคะได้มือเราแล้วกุญแจเป็นบบอ่าเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะคะ push start มีมาให้ครบ ทุกอย่างคือรถประเภทนี้ segment นี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะนะคะออปชั่นมาเต็มอยู่แล้วออปชั่นฟังก์ชันมาเต็มอยู่แล้วนะคะอ่าอยู่ที่ว่าเราจะมาดูว่าความเดิมของเขานะความเดิมของเขามีอะไรบ้างเดิมจากโรงงานไหมนะคะ ตัวเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงค่ะนี่เสถียรอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวไฮบริดแล้วก็ตัวน้ำมันใช้ได้สองระบบเดินทางไกลไม่ต้องห่วงค่ะทั้งประหยัดทั้งปลอดภัย safety แน่นอนรุ่นนี้สเปคนี้กล้องสามอ่ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศาค่ะเซ็นเซอร์รอบคันเนาะเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยอยากได้รถสภาพดีคันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้านหลังค่ะในส่วนของตัวด้านหลังเส้นไฟฟ้าใช้งานได้ปกติตัวไฟด้านท้ายทั้งสองข้างค่ะไม่มีแตกแน่นอนนะคะนี่สวยมาก ไฮบริดตรงรุ่นนะคะ ตัวหนังสือไม่หล่นนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้อีกนะคะเพราะฉะนั้นโอ้โหคันนี้นี่ว้าวจริงว้าวมากนะเหลี่ยมสีคมเนี่ยไม่มีขีดไม่มีข่วนเลยนะคะเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์พี่คันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเป็นนะคะใน อีกหนึ่งคันในดวงใจนะคะที่ พี่ๆนะคะจะตัดสินใจถ้าอยากได้รถไฮบริดไว้ใช้สักคันลองเข้ามาชมเข้ามาดูก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ มาต่อในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนี่ให้เข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะเครื่องยนต์บอกเลยว่าเดิมแท้แน่นอนนะคะไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีแต่งนะคะนี่ตัวแบตเตอรี่ค่ะในส่วนของตัวไฮบริดอยู่ครบๆเลยนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนแต้มสีโรงงานอยู่ครบค่ะไม่มีคราบของเหลวไหลเยิ้มแต่ใดๆเลยให้ดูแบบชัดๆอย่างนี้คานซ้ายคานขวานะคะในส่วนของอ่าตัวคานไม่มีเปลี่ยนนะคะของเหลวเช็คเช็คให้นะคะนี่อยู่ครบหมดเลยค่ะแต้มสีโรงงานนะคะเดิมๆนะคะหัวน็อตไม่ขยับค่ะฝากระโปรงแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะคะเครื่องยนต์แท้ๆเดิมๆก่อนที่จะมีการส่งมอบลูกค้านะคะเรายังมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คของเหลวเช็คค่า ซี ซี ของแบตเตอรี่ให้นะคะเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีคันนี้ถือว่าว้าวนะคะถือว่าโอเคเลยฝากระโปรงนะคะด้านบนมีร่องรอยการใช้งานค่ะสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบแผ่นกันความร้อนอยู่เต็มแผ่นเลยเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าสวยมากๆนะคะลูกค้าที่สามารถดูแลรถประเภทนี้ได้ segment segment รถประมาณนี้ได้ไม่ต้องห่วงค่ะมีการเข้าศูนย์เช็คระยะดูแลดีแล้วก็ใช้งานน้อยอยู่แล้วเข้าศูนย์ตามระยะแน่นอนสามารถเช็คประวัติได้ชอบคันนี้แล้วกดติดตามช่องไว้ให้อยู่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด เอ ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้ชอบคันนี้แล้วอย่าลืมนะ save หรือว่าทักเบอร์เข้ามาได้เลยโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ